Cultural Exchange ซึ่งเรียกว่า ยู ซี อี นะคะ พอคุณครูทัศนีบอกว่า ลองทำดูได้ไปต่างประเทศฟรี อันมันไกลเกินฝัน ทั้งๆจริงๆ คือคุณครูท่านอื่นก็มีที่ที่คิดว่าน่าจะทำแต่คุณครูก็มาให้ตัวเองทำ
ดิฉันจะพิจารณาคนเนี่ยนะคะจากศักยภาพในการสอน อาจารย์กุมารีเนี่ยเป็นครูสอนดี นี่ฟังจากนักเรียนนะคะฝากผู้ปกครอง แล้วก็ตัวดิฉันเองก็ดิฉันก็ตามนิเทศดู อาจารย์ก็มีสิ่งใหม่ๆ มาสอนนักเรียนอยู่เรื่อย และจากการพูดคุยกับเพื่อนร่วมงาน อาจารย์ก็จะมีเทคนิควิธีอะไรมาแชร์กับเพื่อนๆร่วมงานอยู่เสมอ เพราะฉะนั้นมองเห็นแล้วว่าอาจารย์เขามีศักยภาพเขาทำงานทำอะไรต้องทำจริงแกตามจริงทำจนจบ
รู้สึกยังไงครับตอนที่แบบตอนรับเลยในใจมัน
ในใจก็คิดอุ้ยเป็นอาสาสมัครนะ ต้องเสียสละนักเรียนมาสมัครต้องใช้เวลาว่างที่มีแทนที่เราจะได้ตรวจการบ้านแทนที่เราจะได้ทำงานส่วนตัวอะไรของเราเราก็ต้องมารับสมัครเด็กๆจะมาสมัครแจกใบสมัครบอกรายละเอียดทั้งหลายแหล่แล้วก็มาคุมสอบทุกอย่างต้องเสียสละเวลา
ทำยังไงครับไอไอการที่เราตื่นเต้นตอนนั้นแล้วเราเตรียมตัวที่จะต้องไปเนี่ยครูมีวิธีการยังไงครับ
อันดับแรกเลยครูไปคนเดียวแล้วนักเรียนยี่สิบคนเราต้องเป็นผู้นำกลุ่มก็จะรู้สึกว่าอุ้ยถ้าเราไม่พร้อมนี่คือแย่มากก็เลยเตรียมโดยการดูหนังดูหนังซาวด์แทร็กเปิดทีวีที่เป็นภาคภาษาต่างประเทศแล้วก็ก่อนหน้านั้นก็เลยแอบไปเรียนภาษาที่สถาบันสอนภาษา เอ ยู เอ ซึ่งพี่สาวตัวเองเนี่ยเป็นอาจารย์ที่วิทยาลัยเทคนิคแล้วเป็นสตาฟในการมาเปิดโครงการของ เอ ยู เอ ที่จังหวัดระยองแล้วก็ใช้ใช้วิทยาลัยเทคนิคเนี่ยเป็นที่เรียนนั้นพี่สาวก็เลยโทรมาบอกน้องว่าเนี่ยมีสถาบัน เอ ยู เอ มาเปิดที่ระยองสนใจจะไปเรียนไหม สนใจสนใจก็ไปเรียนเลยค่ะตั้งแต่เลเวลแรกจนกระทั่งจบเลเวลสิบห้า
เรามีความรู้สึกว่าเราอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยโอกาสมันยากมากเลย เพราะฉะนั้นก็จะผลักดันอยากให้เขาเก่ง เพราะว่าเขาสอนภาษาอังกฤษเขาควรจะโดดเด่นในเรื่องของทักษะ ทางภาษาทั้งพูดอ่านเขียน แต่เมื่อก่อนเนี้ยอาจจะทักษะทางด้านพูด อาจจะยังไม่ค่อยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะเข้าไปเรียน เอ ยู เอ ก็ ก็พัฒนาขึ้น แล้วก็ต่อมาก็ได้ไป พานักเรียนไปโครงการแลกเปลี่ยนก็เขาก็ไปอย่างมั่นใจ
แล้วครูได้ไปสัมผัส ประเทศไหนมาบ้างครับ
ก็เริ่มจากประเทศแรกคือนิวซีแลนด์ได้ไปสองครั้งแล้วก็มีประเทศแคนาดาประเทศอังกฤษแล้วก็ประเทศออสเตรเลียนะคะสี่ประเทศนะคะ
มีภาระหน้าที่เยอะอยู่แล้ว
ค่ะ
คือไปก็เหมือนไปทำงาน แล้ว
ใช่ค่ะ
ครูเอาเวลาที่ไหนไปไปหาประสบการณ์เก็บเกี่ยวประสบการณ์ดีๆจากจากต่างประเทศครับ
บอกขออนุญาตว่าขออนุญาตสังเกตการสอนทุกวันทั้งวันที่เด็กเรียนนะคะก็จะมีสมุดโน้ตติดตัวก็จะจดนะคะบางทีไม่รู้ก็เปิดดิก
ไม่อายที่จะที่จะเก็บเกี่ยวความรู้
ไม่ไม่อายไม่อายก็ไม่ใช่ภาษาเราเราเราคิดว่าไม่ใช่ภาษาเราถ้าเราอายเราก็ไม่รู้ค่ะ เหมือนเราชื่นชมวิธีการสอนของเขาว่าอุ้ยมันวิธีของเขาดีแล้วเราก็เคยอ่านแต่จากหนังสือดูจากทีวีนี่เราได้มาดูเขาจริงๆนั้นอุ้ยเขาก็งัดกลยุทธ์ สารพัดมาให้เราไม่ซ้ำแต่ละวันเลยค่ะโอ้แบบเจ๋งมาก
และครูกุมารีก็มีของฝากจากต่างประเทศมาให้คุณผู้ชมครับ ครูบอกกับผมว่าเป็นเกมสอนภาษาอังกฤษจากประเทศแคนาดา จะเป็นอย่างไรนั้นไปรับชมกันเลยครับ
Okay, everybody, are you ready? Do you like playing games? Yes or no? Yes, today we will play a game together. But I have two questions to ask you. One, when you learn or you read a dialogue or a conversation, what skills can we learn from a conversation or a dialogue? Speaking, good. Writing, good. Reading. What else? Listening, very good. Listening. Okay, so when you read a conversation or a dialogue, you will learn four skills. But today, you will learn a dialogue through a game, and you can learn more skill. The name of the game is Running Dialogue Game. เกม Running Dialogue Game นะคะ เป็นเกมที่ฝึกเด็กทั้ง สี่ ทักษะ ไม่ว่าจะเป็น listening speaking reading แล้วก็ writing นะคะสำหรับเกมนี้นะคะ ถ้าปกติแล้วก็จะแบ่งเป็นทีมนะคะ มีทั้งหมด สาม ทีมด้วยกัน
สำหรับเกม Running Dialogue Game นั้นต้องการพื้นที่